เวทีเริ่มกันที่โชว์แรกของเราในวันนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนอนุบาลบ้านครูเมื่อกี้ไปกระซิบมาอยู่อไหนแล้วลูก
ครับ
แต่ละคนต่อเสียงดังฟังชัด เอาสามค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวดูว่ามีจิ๋วกว่านี้ไหมนะคะ และวันนี้มาในชื่อชุด คิดถึงทุ่งลุยลาย
ไปชมกันเลยครับ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมถิ่นเกิดไกลบ่ได้หมายจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ คิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลง หนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายคนหลายใจบ่ได้หมายวันเพลง อยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้แคลงที่ใคร ยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจ บ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงแน่นเหนียว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงแล้วหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวข้าวเหนียวยังเปลี่ยวใจตัวเอง ไอ้สุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้องเดี๋ยวบ้างถ้าหากว่าไอ้รับฟังมาจากไกลทางเบอร์โทร นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวป่าไทยเอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวป่าไทยเอง ขอฝากเสียงเพลงลมแดนทุ่งลุยลาย เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนาน หัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีชายใดจะฝังใจอยู่มา ไม่มีชายใดจะฝังใจอยู่ คิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุย ลาย ไอ้สุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังน้อยจัดรายการเปิดเพลงที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวปลายเอ ที่เป็นเสียงร้องของผู้สาวปลายเอ ขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลาย เพื่อเมืองกรุงเต็มทนบ่ทนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ เมืองกรุงเมืองฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลา ไม่มีชายใดจะฝังใจอยู่มา ไม่มีชายใดจะฝังใจอยู่ คิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่ง ลุย
ประทับใจกับนักร้องนำมากๆขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคิดถึงทุ่งลุยลายครับ โอ้โหยอดเยี่ยม
สุดยอด